กลับมาเจอกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติอาร์เมเนียเจอกับทีมชาติโรมาเนียครับนัดเจอกันในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในกลุ่ม J นะครับประจำวันที่31 มีนาเวลา 23 นาฬิกาตรงครับ มาที่เจ้าบ้านอย่างทีมชาติอาร์เมเนียกันก่อนเลยนะครับฟอร์มดีไม่มีตกนะครับสำหรับเจ้าบ้านนี่ผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาปล่อย skill ใส่คู่แข่งพังเละไปหลายทีมวันนี้พบโรมาเนียก็ไม่ได้สร้างความกังวลอะไรให้กับเจ้าบ้านมากนะครับเพราะจากผลงานและฟอร์มที่ผ่านมานั้นทางเจ้าบ้านอาร์เมเนียทำได้ดีกว่าครับ มาที่ทีมเยือนอย่างทีมชาติโรมาเนียนะครับสำหรับทีมเยือนในผลงานก่อนหน้านี้พลาดแพ้ไปหลายเกมติดต่อกันครับแต่ก็ยังมีสลับพลิกกลับมาเฉือนชนะไปบ้างบางเกมแต่ผมว่าไม่น่าจะใช่กับเกมนี้นะครับเพราะทางเจ้าบ้านในฟอร์มเขาไม่ได้ขี้เหร่แถมเกมรับทำได้ดีด้วยวันนี้แนะนำเลือกเชียร์เจ้าบ้านน่าจะดีกว่าครับ เกมนี้มองแล้วทีมชาติอาร์เมเนียน่าเชียร์กว่าครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับขอบคุณครับ